แค่นี้นะครับ อันเนี้ยต้องถ่ายเก็บหลักฐานเพราะว่าวัสดุฝึก ก็จะหาว่าครูซื้อสายไฟไปใช้ วัดให้ได้ความยาว 210 เซนติเมตรเพราะว่ามันเหมาะกับหน้างานของเราที่จะทำในวันนี้นะครับ ก็ตัดไปวัดเสร็จแล้วก็ตัด
จารย์อ้วนไลฟ์สดทุกวันเลยเหรอ
ทุกวัน
เมื่อไหร่ไลฟ์จะโดนปิดผมแบนทุกวันเลย
อย่าเล่นอย่าเล่น
ไปอีกออกไปอีก
เดี๋ยวมันไม่ตรง
เสียงดังไหม ไม่ได้เล่นไม่เล่นต่อสายไฟ แป๊บเดียวจะเสร็จแล้วครับ
จารย์อ้วนเห็นที่จารย์เขายุก มันไม่นอน
อะไรนะ ก็ต้องใส่โค้งตัวนั้นมุมหนึ่ง ใช่ ต่อก่อน
มาครับวัยรุ่น
มันจะมีน็อตแล้วก็มีแหวนข้างหลังนะครับนักเรียนต้องใส่ให้ครบนะ ทำให้เนี้ยบทำให้โอเค เอางัดฝั่งที่มันไม่มีน็อตนะขึ้น
รอดช่องนี้
ใช่ใช่น็อตล่างๆเอาทองแดงอ่ะเสียบเข้า ก่อนนักเรียนไขน็อตปิดให้ครูดูก่อนนะครับ
ก็ต้องยาว
ให้ครูดูก่อนเพราะถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ
ใช่มันออก
ยาแล้วเนี่ย
ก็ปอกเหมือนกันนะก็ปอกเพื่อเอาปลายเนี่ยปอกให้ปลายแบบนี้เอามาใส่กับตัวเนี้ยก็ให้มันสอดเข้าเนี้ยประมาณเนี้ย ทำไมพอมาถ่ายห้อง ที่เพจโรงเรียนไม่เห็นไปดูเลย
ไม่เท่ากันอ่ะ
ต้องปอกให้มันเท่ากันดิ
เนี่ย
หลวมๆพอ
ก็ตัดใหม่
แล้วก็
หมายถึงอะไร
หมายถึงตูด
พูดเหมือนเคย
เฮ้ย จันโอนอะเคย
เคยหรอ
แล้วทำไมทองแดงเป็นเนี่ย
นี่แหละก็เอาสอเข้ากับตัวนี้อีกฝั่ง
ได้แล้ว มิดแล้ว พี่อ้นได้ใช่ไหม
เนี่ย ใช่อ่ะ
อันแรกสีแดง ก็แค่นี้ มันก็แค่ต่อตรงเฉยๆมันไม่ได้มีอะไร จะยากอะไร อันนี้มันเป็นหลอด LED อยู่แล้วมันก็เลยสว่างชัด
จำโทรศัพท์ อ้าว
ทำไมไม่ติด ดึงออกแล้วก็ใส่กล่องไว้ให้เรียบร้อยอย่าให้มันหกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวน้องจะมาเหยียบมาอะไรบางทีมันจะมีปัญหา จริงไม่ได้อยากถ่ายหรอก จะต่างจากวิชาอื่นไง พอมันต่างจากวิชาอื่นมันก็จะทำให้ กูต้องมีหลักฐานยืนยัน ระวังมือด้วยนะครับเวลาทำอ่ะ สองข้างพอดีหรือยังได้หรือยัง
พี่อ้นถ่ายต้องแบบทำตัวดีนะ
เอาพออยู่
มาถ่ายกลุ่มโหดๆนะครับ เหี้ยแม่งไม่เข้าทองแดงเลย
นั่นแหละนั่นก็คือมันไฟมาแล้วแสดงว่าใช้ได้ กดสวิตช์ดูดิ
เปิดไฟโชว์อีกที เซนเตอร์ครับ
ไม่ก็ฝั่งหนึ่งมันก็ต้องไม่มีอยู่แล้ว ไฟอ่ะมันจะเป็นกาวเส้นหนึ่งแล้วก็เป็นไฟ
แล้วเสียบตรงนี้ไหม
อันนั้นเป็นกาวเราไม่ได้ใช้สายอีกสายหนึ่งแล้วไม่ได้ต่อเอากดสวิตช์ดู
โอ้ย
เพราะหลอด LED แสงมันจะจ้ามาก
ครับผม
ปิด ลงไหมมันจะมีล็อกของมันอยู่ มันจะมีล็อกของมันอยู่แล้วก็เสียบลงไป
ใช้นี่ข้างในเนี่ยตัด
อาจารย์หั่นตรงเลยเหรอ
ระวังนะอย่าให้มันอันเนี้ยอย่าให้มันโดนข้างในนะ
ให้ผมถือครับ
ไม่ครูถ่ายอันนี้เก็บไว้เฉยว่าใช่ เออ จะไปลงแคปชั่นว่าธนดล
ธนดล
บอกผิด
ช่วยทัดด้วยครับ ช่วยทัด ช่วยทัด
ครับ
ฟินจ้า
ลองชิปดูนะครับ อันนี้ไฟติดไหมไฟติดไฟมา อีกฝั่งหนึ่งก็จะไม่มา กดสวิตช์ ปิด ก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมไฟขึ้นตรงไหน มีดิ ขึ้นไหม
เออ ขึ้น ขึ้น ขึ้นอาจารย์
กดสวิตช์ดูทีนี้ กดสวิตช์ โอ้ย ก็จะเป็นไฟติดแบบเนี้ย ก็จะมาด้วยกันทั้งสอง ปิดสวิตช์ ก็จะเป็น ขึ้นยัง อันนั้นอาจจะเห็นชัดกว่า อันเล็กอาจจะเห็นชัดกว่าว่าไฟมันขึ้น ใช่ แต่รูกาวมันไม่มีอันนี้อยู่แล้ว ถ้ามีไฟมันจะเป็นยังไง เสียบดูดิ อันเล็กอ่ะ ถ้ามีไฟมันจะขึ้นสีส้ม ถ้าไม่มีมันก็จะไม่ขึ้น
อาจารย์ ทำไมมันไม่มีไฟ
วงจร
ไฟฟ้าเข้าใจเปล่า
ฮะ